วันนี้ Share Story พามาร้านอาหารบรรยากาศดี feel คาเฟ่ราคาดีงาม เมนูอาหารหลากหลาย อยู่แค่นครปฐมนี่เองใกล้องค์พระปฐมเจดีย์ห่างแค่ 2 กิโล
ดูให้จบคลิปนะมีโปรมาฝาก
ที่นี่เลยข้าวหอมครัวบ้านทุ่งจอมจำพาทุกคนขับรถมาตัวเมืองนครปฐมร้านอยู่แถวอ่างเก็บน้ำประปานครติดศาลเจ้าพ่อไก่เลย เราก็คือเลือกนั่งโซนนี้อย่างไวรอไม่นานอาหารที่เราสั่งก็มาแบบเต็มโต๊ะ เปิดด้วยไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเครื่องแน่นๆน่ากินแค่
ฟู
140 ห่อหมกมะพร้าวอ่อนลูกใหญ่ๆ
น
165 ปลาหมึกผัดไข่เค็มจานเนี้ย120นี่ของชอบเราปลากระพงทอดน้ำปลา 280 กุ้งอบวุ้นเส้นเส้นเหนียวนุ่มมาตัวโตๆ120 แกงคั่วหอยขมตักไปทางไหนก็เจอแต่หอย
กุ้ง กุ้ง แกง แค่100เดียว
แล้วพวกแกส้มตำไทยแค่ 30 ตำเส้นเล็กก็แค่
ต
40โอ้โหราคาดีไม่ไหวของแซ่บๆเราต้องตามด้วยเครื่องดื่มถึงจะถูกสายหวานก็ต้องจัดขนมหวานให้ชื่นใจเวลา
กิน สาย ถ้วย
35 แบบนี้เราจัดมาเลย 4 ถ้วยจุกๆจานเล็ก
ปิดท้ายด้วยผลไม้
49 จานใหญ่ 89 หิวกันแล้วใช่ไหมตามมาได้เลย
ร้านเปิดตั้งแต่ 10:30 ถึง 5 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารยกเว้นนักขัตฤกษ์
อยากจะบอกว่านอกจากอาหารที่ถูกใจเราแล้ว
โซน
ถ่ายรูปกับบรรยากาศคือจึ้งมาก
อย่างตรงเนี้ยก็เป็นอีกโซนที่แนะนำตัวซุ้มศาลาริมน้ำก็มีให้เลือกทั้งนั่งพื้นนั่งเก้าอี้
มุมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ใครมาจะต้องได้รูป
โซนเก้าอี้โซฟานิ่มๆก็มี
ห้องจัดเลี้ยงที่มีคาราโอเกะก็มีไว้รองรับ
ด้านหน้าก็มีที่จอดรถเยอะหายห่วง
มุมถ่ายรูปก็จัดไว้แบบช่ำๆบอกเลยนะบรรยากาศช่วงเย็นยิ่งฟินคูณ2
แล้ว ฝั่งทางนี้มีโปรลดค่าอาหารมาฝาก
เดือนเกิดลด 5% จัดงานวันเกิดลดไปเลย 10% ดีงามขนาดนี้อดใจไม่ไหวแล้วใช่ปะ
ดี งั้นต้องรีบมาแล้วที่
ที่ข้าวหอมครัวบ้านทุ่งแล้วมากันเยอะๆนะ